มันเป็นยังไง
ครับก็ที่นี่คือเป็น ผมตั้งใจทำให้เป็นเหมือน community ครับกับเพื่อนๆก็คือใครมีอะไรอยากทำก็เป็นที่ที่เอาไว้ปล่อยไอเดียเล่นกันได้ครับตอนนี้มีร้านอยู่2ร้านครับก็คือมีดุกมั้งกับไม่อยากกว่าดุกมั้งของผมเองครับก็คือจะตามเมนูเลยจะขายทุกเมนูคือปลาดุกหมดเลยครับ
ชื่อโกเบ้
<laughs> ใช่
น่ารักมากโกเบ้
น่ารัก
ไม่สนใจ
โกเบ
โอ้
โอ้โหด้วย
โกเบ้อะ
ใช่วันนี้เราจะมาดุกมั้ง
มา ลอง ชิม ดุกมัง 메기요리를 먹으러 왔습니다. 뭔가 혹시 사진으로 보면
อืม
장어 같은데
ร้านนี้ก็เป็นปลาดุกทั้งร้าน น่าสนใจ
근데 모든 메뉴 다 메기입니다. 저희는 미리 인터넷으로 시켜놨습니다, 메뉴를. 메뉴 ก็ไม่เยอะนะ
อืม ไม่เยอะแต่เขาเหมือน ทำปลาดุกให้คล้ายๆปลาไหลญี่ปุ่น มีเอาไปย่างมีอะไร
ที่สวยมากอะ
มา
เนี่ยดูไฟอะ
ผมสองร้านก็คือรับ ใช่ครับ ใช้แบบ ก็คือผมชอบเป็นข้าว
ฝนตก
ฝนตก
อยู่ดีฝนก็ตก
เออ จริงๆอยู่ดีๆอยู่ดีๆฝนตกนะ โคเบกลัวไหมฝนตก
เออ
ไอ้เกียว เราใหญ่ที่นี่
อืม
แล้วฝนตกอะ
ใช่ย้ายมา
แต่ฝนตกก็ดีนะ ก็ atmosphere ดีอะ
ใช่ไหม
เนี่ยดูสิ
เจ้าของร้านจบจากญี่ปุ่น
ใช่ใช่ใช่
อืม
มันตกใจเนี่ยดูอุ่น
ใช่
แบบเมื่อกี้คุย
อืม <laughs>
คิดถึงคุณโอ้
โอ้โอ้
โอ้
เหมือนไหม
ชอบชอบ
ใช่ไหม
โอ้
จองมาล่วงหน้าแล้วผมอาจจะแล่ปลาตอนเช้าก็คือตอนเช้าจะแล่เพราะว่าผมคิดว่ามันอร่อยที่สุดครับคือถ้ากินแล่เช้าแล้วหมักไว้สัก4
อืม
ชั่วโมงแล้วมาย่างเลย
ครับ
ปีนี้ก็ ไม่เยอะหน่อยครับประมาณวันละ20ครับ มีแบบนี้เลย
เพิ่งรู้ว่าปลาดุกพอมาทำย่างอย่างนี้น่ากินมาก
ใช่ครับจริงๆเนื้อมันสวยมากครับ
อืม
มีแบบมีลายมีมันแทรก ของทอดเป็นราดข้าว ก็คือเป็นราดข้าวสองจานนะครับ ให้ดูลายนะมันเป็นปลาที่มีลายนะครับลายมันสวย
อืม โอ้ มาแล้วจ้า
อันนี้คือ
ลาบปลาดุกทอด ราดข้าวลาบดุก อันนี้ดุกกระเทียมราดข้าวจ้ะ
ใช่น่ากิน
น่ากินมาก
จริงๆอ่ะมาแล้วมาแล้วอีกแล้ว ค่ะ
อันนี้จะเป็นย่างโชยุตะไคร้ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นย่างแจ่วค่ะ
ย่างช่วย
ซอสนะคะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะอันนี้ซอสกับอันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้ซอสแจ่วอันนี้โชยุตะไคร้
อ๋อโอเคค่ะ
น่ากินใช่ไหม เพิ่งเคยเห็นร้านที่แบบใช้ปลาดุกทั้งร้านแบบนี้นะ
หิวแหละ อืม น่ากินมากฉันลองชิมรับก่อน
อืม
นะ เข้ากับปาก
ลุย ช้อนส้อม
อืมยนน่าจะไม่ค่อยกิน เมกีนะ อืมอันนี้ครั้งแรกอร่อยมากเลยว่ะ อันนี้ชอบแน่ๆอ่ะเดี๋ยวชอบแน่ๆอืม
ใช่ไหม มันเป็นยังไง
อืม เผ็ดนิดนึง <laughs> เพราะว่ารับ
อืม
อืมมาจอ
ปลาดุกทอดกรอบใช่ไหม
อืมกรอบกรอบ
อันนี้ย่างซอสโชยุตะไคร้
แต่อันนี้ ถ้าไม่รู้เมกีอ่ะ ดูก็
อืม
รู้สึก unagi อ่ะ
ใช่เขาตั้งใจทำย่างให้เหมือนปลาไหล นี่เหมือนเลยเนื้อเหมือนเลย อ่ะลอง
ไปฉันชิดซอสนี้
อืม
อืม นี่ซอสหอมมากนะ
ใช่
อืมใส่หอมด้วยใช่ไหม
โชยุกับเลมอนกลาสตะไคร้
อื ม อันนี้จริงๆรู้สึก unagi
นะใช่ไหม
คือ장어구이 간장 장어구이 อืม
อืม
อันนี้น่าสนใจด้วยนี่
อ่ะอันนี้ คนสั่งเยอะนะ
เหรอ
ใช่ จิ้มแจ่ว
แต่อันนี้อะไรอ่ะจิ้มแจ่ว
ใช่
อ๋อ
อ่ะ
อืม 이것도 맛있다. ตอนนี้ทั้งหมดเมกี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 แต่รู้สึก คนละแบบ นี่นะ
ลองกินกระเทียม
นี่ก็ นี่ก็ทอดด้วย
ต่อไปมาลองกระเทียมนะ
ใช่ ยังเลือกไม่ได้ พูดตรงๆนะยังคิดว่า
อืม
รับอร่อยกว่าก็เลยยัง ชิมรับก่อน
อืม
โอ้ยกระเทียมอร่อยมาก
เป็นไง
เค็มพอดี
ไหนลองเอามาชิมบ้างสิ
นะ
อืม ตัก
เดี๋ยวโบชอบแน่นอน
ตักข้ามกล้องมา โอเคมา อือหือ อร่อย
맛있지 맛있지
อืม
อ้าวถึงตอนนี้แค่ยอนกินขอโทษนะ
อืม รสชาติเขา เข้มข้น
อืม นี่ก็จิ้มแล้วก็ให้
อืมขอบคุณครับอืมจิ้มมาเยอะหน่อยดิ
เอาไม่ต้อง
เออไม่ต้อง
มาแล้วมาแล้ว
อืม ไม่เหมือน unagi เลย
ใช่ไหม
เออ นี่งงนะเนี่ย
อร่อย
คือหมูปิ้งครับ
อ่าโอเค
ดุกปิ้งอ้าวโอเคค่ะ
ครับวิธีกินก็บีบมะนาวนิดมันครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ อันนี้รู้สึกหมูปิ้ง
อืม
แต่ดุกปิ้งใช่ไหมบีบนะ
ดุกปิ้งใช่บีบมะนาวหน่อย
ว่าน้องน่ารักมาก
อืม บีบมัน
อืม น่าจะอันนี้สองคือว่า ตกใช่ไหมถ้าหนึ่งก็ไม่แรงใช่ไหม
น่าจะใช่ด้วยมั้งถ้าอันเดียวมันน่าจะหล่นร่วง
อืม
เป็นไง
นะนะนะ อันนี้อ่ะ ไม่ได้ทำจิ้มอะไรเลยใช่ปะ
อืม
อันนี้จิ้มเจลอันนี้โชยุอันนี้กระเทียมอันนี้รับใช่ไหม
อืม
ก็อันนี้ของจริงๆเมกีรสชาติเนี่ยอร่อยมากไม่คาว
อืม ใช่ไหม
อืม
ระวังอย่าเอาไม้เข้าปากนะ
ไม่มีกระดูกด้วยเหรอ
อืม
ปกติไม่มีกระดูกหรอ
ใช่เจ้าของเอาก้างออกหมดเลย
อ๋อหมดแล้ว เดี๋ยวคิดนะ
อืม
ต้องสั่ง สองหมด
ใช่
เพราะว่า ถ้ากินกระเทียมก็อยากกินลาบด้วย
ใช่
ถ้ากินลาบ ก็อยากกินกระเทียมด้วย
ในร้านมีเมนูอยู่ห้าอย่างแนะนำสั่งให้หมด มาอย่างละหนึ่ง
เมื่อตอนนี้สั่งหมดแล้ว
เราสั่งหมด
เอาละ
ใช่แต่ว่าเราสั่งราดข้าวมาสองไงใช่
อืม
ตรงกลางเลยสอง
กิน กินเมกีกินเมกีอีกกินเมกีอีกแต่ ไม่เบื่อ
อืม
อืม
ใช่ไหมห้าอย่างมันคนละรสเลย
อืมไม่เบื่อ เดี๋ยวบอก
อืม
อันนั้นจะมากกว่า รับกับกระเทียม
ลาบกับกระเทียมเหรอ
อืม
ลาบ แต่ว่า กระเทียมคือ อร่อย ในแบบผัดกระเทียมนะ แต่แค่วันเนี้ยอยากกินลาบ
ยอนนะ
อืม
ยอนกระเทียม
อ่ะ
เลือกอันนี้อ่ะจิ้มเจียวกับโชยุอ่ะ
ชอบ
อันไหนจะมากกว่า
โชยุ ไม่เหมือนกัน
เออ
เลย
อันนี้จิ้มเจียว ฝนตกหนักมาก
ใช่ ลุก โอ้โอ้โอ้ มาหลบฝนก่อน อ่ะ
ไปแล้วเหรอ
อ่ะไปแล้ว
ดวงตรงนี้
น่ารัก
ก็กินหมดแล้วเนาะ น่ะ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 
งงมาก
อร่อย
อืม จริง
ตอนนี้พัน
ใช่
ไม่ไหน โอ้โห
เออกู